ครับคุณครูประจำชั้นเนาะอันนี้อยู่ชั้นอะไรนะ
อนุบาล
อนุบาล2 อ่านว่าไงคิดอะไร
ค่ะ
Kindergarten 2
Kindergarten Garten two เนาะ คุณครูไหนคุณครูตัวจริงก็เลยครู
ครูประจำชั้น
ครูประจำชั้นครูประจำชั้น
ประจำชั้นจบป.ตรีเนาะ เรียน ชื่อครูอะไรครับ
ครู
คุณครูวาดค่ะ
ชื่อเต็มชื่ออะไร
ครูชุติการเรากลาง
ชุติการเล่ากลาง
ค่ะ
เนาะเป็นคนกันไหนครับ
คนน้องหว่าค่ะ
น้องว่าอ๋อ
ลูกศิษย์อาจารย์หมด
ญาติสมัยพรใช่ไหม
<laughs>
เออ แต่นี่จบปริญญาที่ไหนมา
จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะ
ราชภัฏเนาะเรียนเอกอะไร
ราชภัฏ
เอกปฐมไปไหมหรือเอก
ไม่ใช่
อันนี้ก็จะมีแบบว่าเชี่ยวชาญด้านปฐมวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเชี่ยวชาญเคยมีประสบการณ์มาก่อนไหม
ค่ะ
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 มีเนาะมีลูกมีเต้ายัง
ยัง
อ๋อแต่สามารถอยู่กับเด็กได้นะครูอะไรครับ
ค่ะ
ครูพจมานศรีดำรงค่ะ
พจมานศรีดำรง
ศรีดำรงค่ะ
พร้อมที่จะช่วยคุณครูชุติมาไหม
พร้อมค่ะคุณครูชุติการ
นะครับ ให้ชุติการดูแลได้ทุกอย่าง
ค่ะ
อารมณ์ร้อนไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย <laughs>
ไม่อารมณ์ร้อนค่ะชอบอยู่กับเด็ก
อยู่กับเด็กน้อยนะก็ยิ้มหวานกันเพราะเด็กน้อยก็คือลูกหลานเราเนาะโอเคก็อ่ะไปดูครับอนุบาล2ครับ
อนุบาลสองก็จะเป็นต่อเนื่องจากอนุบาล
คล้ายๆกัน ต่อเนื่องครับก็เหมือนห้องอนุบาล1 สไตล์
หนึ่งใช่
เดียวกันแต่ว่า
อันนี้
ห้องฮับอนุดูมูของฮับคล้ายๆเหมือนกันเลยครับก็โต๊ะเตอะสไตล์เดียวกันครับ
สอง สี่ขวบ สี่ขวบใช่ไหม
มี 3 4สระแต่ว่า
สี่ขวบ
ความ แตกต่างของห้อง การเรียนการสอนเนี่ยเหมือนกันหรือแตกต่างหรือดีกีเพิ่มขึ้นหรืออะไรยังไง
มัน
เพิ่มเลเวลเพิ่มขึ้นค่ะอาจารย์เพราะว่า
เพิ่ มเลเวลความเข้มข้นของเนื้อหาวิชาการ
อ่า อนุบาลหนึ่งจะพื้นฐานค่ะ
พื้นฐานครับ
พื้นฐานแล้วก็จะส่งต่อมายังอนุบาลสองซึ่งรับจากอนุบาลหนึ่งมาเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นกว่า
โอเคครับ
ค่ะ ก็คือก็จะเริ่มยากขึ้นนะคะก็จะเริ่มนอนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
ยากขึ้น แต
การเรียนมาก่ขึ้น
อนุบาล2ยังนอนอยู่
นอนอยู่ค่ะอาจารย์แต่จะให้นอนน้อยลง
นอน ก็ค่อยนอนพอต่อถึงอนุบาล3
ค่ะ ไม่นอนละ
อนุบาล3ก็จะไม่นอน
ค่ะ
อาจจะเป็นเทอม2ก็อาจจะ
ค่ะ
ใครอยากง่วงก็นอนใครไม่ง่วงก็อาจจะทำกิจกรรมต่อก็ค่อยฝึกเล็กน้อยถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ จะค่อยปรับ
คุณครู ถามว่าคิดว่ายากมาสอนเล็กน้อยอนุบาล
อยากมาสอนเด็กอนุบาลก็คือ
ยากไหม
ยากไหมใช่ไหมคะ
ยากไหม
ก็พูดถึงก็ไม่ยากนะคะเพราะว่าการที่ว่าเด็กจะ เราก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเด็กด้วยว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงก็คือเอามาใช้ในเรื่องของ คือหนูก็ยังไม่มีเกี่ยวกับ
ไม่ลูก
นี่ใช่ไหมคะค่ะยังไม่มีครอบครัวตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็คือต้องเอาตรงเนี้ยมาเป็นเหมือนกับว่าอยู่กับเด็กด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ครับ เป็นประสบการณ์
ค่ะประสบการณ์เพราะว่ามีหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไร
แล้วมาดูแลแต่ อ๋อมีหลานแต่สิ่งสำคัญคือต้องเป็นคนเข้าใจเล็กน้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องดูความแตกต่างของเล็กน้อยแต่ละคนอันนี้สำคัญเลยนะเพราะเด็กน้อยมาจากหลายพ่อพันแม่มาอยู่ที่เดียวกันก็ต้องคนนี้นิสัยไงแต่ทั้งนี้ก็ต้องมีกฎกลางๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
เช่นเอานักเรียนเข้าแถวเขาว่าเข้าแถวจะต้อง เราก็บอกเข้าแถวแถวตั้งแถวอะไรแถวต่อแถวเนาะแถวหน้ากระดานแต่ใช้สัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อยก็ได้ฝึกตามก็เรียนรู้ไปแล้วก็ไม่ยากหรอกครับแต่อยู่ก็น้อยฝึกให้เกิดมีความรักความเมตตาสงสารแล้วก็เสริมวิชาการตามที่ควรจะเป็นตาม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
หลักสูตรของเรา
ค่ะ
ทำได้ครับ
ค่ะได้ค่ะเพราะเคยคลุกคลีอยู่กับเด็กตลอด
ทำได้ <laughs> สู้จ้ะ โอเคครับ
ค่ะ
คุณครูมีห้องนี้มีอะไรเสริมไหมครับคุณครูในกับห้องนักการ
อันนี้จะคล้ายๆกันค่ะเพียงแต่หลักสูตรเราจะเข้มกว่าอนุบาลหนึ่งนะจะเปลี่ยนที่ตัวหลักสูตรแค่นั้น
อ๋อเป็นน้ำสูตรก็โต๊ะเหมือนกันเนาะ
ค่ะโต๊ะก็จะเหมือนกัน
อันนี้ห้องนี้ได้แค่คนจำนวน
ห้องนี้ได้สิบ
สิบ
เท่าไหร่นะ
อนุบาลสอง
10 กว่า
ค่ะ
สิบกว่าคน
ค่ะ
อันอาจจะน้อยแต่ดูแลง่าย
ค่ะ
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 ดูแล เป็นไป ห้องน้ำก็ออกไปก็เลี้ยวขวา
ออกไปโรงเรียนมาเลี้ยวขวา
ห้องน้ำมีสองฝั่งเมื่อกี้เราดูฝั่งอนุบาลหนึ่งกับเตรียมอนุบาลเพราะฉะนั้นห้อง
เตรียมอนุบาล
ผมมองดูห้องน้ำมันเพียงพอนะห้องน้ำดูสวยงามสะอาดแล้วก็ ปลอดภัยสะดวกแต่ครูต้องไปเตรียมเพราะมันเป็นปูนเป็นอะไรเนาะเผื่อเล็กน้อยมันลื่นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ฝากเตรียมฝาก
จะมีการลื่นอยู่
เนาะ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปครับ